ครับก่อนอื่นสวัสดีทุกท่านก่อนเลยเจอหนึ่งคลิปครับอยู่กับช่องทีมงานร้อยอาชีพหรือว่าหจกโชคบัญชาทรัพย์ วันนี้พามาดู ช้างน้อย <laughs> รถพี่ใหญ่ แขนขาด กัน PTO ของผมหัวหลวม ขาดไปแล้วครับเดี๋ยว อาจารย์ยังปั่นอยู่ข้างล่างนู่นปั่นซ้ำครับ พอดีเพิ่งมีเวลาถ่าย รถมันงอแงนิดหน่อยก็เลยถ่ายคลิปให้ชมครับห่างหายกันไปนาน ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยอาชีพด้วย ไปแล้วครับ เรียบร้อยตัวที่3ทำให้มันใหญ่ๆหน่อยได้ไหมครับเนี่ย แชร์ทีแชร์ให้ถึงคนผลิตที ผมอยากได้ใหญ่แบบ เท่าซินมันเนี่ย ได้ไหม หรือเอาเท่าแขนกลางนี่ก็ได้ เนี่ยเอาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เพราะว่าพื้นที่ว่างมันเหลือเยอะครับเนี่ย เห็นตัวเอาใหม่ออกมาก็น่าใช้จังเลยนะ แหมอยากได้ใหญ่ๆอ่ะ มันเล็กผมว่านะเนี่ยตัวที่3แล้ว และแต่ละตัวนี่ราคาไม่ต้องพูด <laughs> ต้องมีเงินครึ่งค่อนหมื่นอ่ะเอาง่ายๆเปลี่ยนทีครับดีนะเปลี่ยนกันเองอ่ะห่อทจางช่างหลายบาท เปลี่ยนตอนนั้นไปทีครับคลิปที่แล้วนะคลิปเนี้ยขาดกันในไร่เลย ขาดตรงเฟืองด้วย นี่นะครับนี่ พวก เดี๋ยวผมว่าจะลองเอายางหนังกระติกมัด <laughs> แล้วก็ปั่นกันต่อคิดแล้วเดี๋ยวยางเปื่อยครับใช้ไม่ได้อันนี้ก็เลยเถอะพูดเล่นครับ
ไอ้ กาวอะไรนะที่เอาไว้ต่อไอ้พวกเนี้ย
อ๋อไอ้กาวคล้ายๆซีเมนต์เหล็กอะ
อ่า
ผมเห็นโฆษณาจังเลยนะในเฟซอยากเจอจังเลยนะ มาสนับสนุนให้ผมสักหลอดดิ โอ้โห ระเบิดระเบ้อมาครับทีมงานร้อยอาชีพ ปั่นปลาสับปะรดครับ ของผมเนี่ยขาดไปแล้ว1ตัว เรียบร้อยไปแล้ว เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเนี่ยครับ เห็นอย่างนี้ขาดไปแล้วนะครับรถใหม่ๆอย่างเงี้ย ขาดไปแล้วของพี่ใหญ่ตัวที่3แล้วครับน่ะ พอดีว่าหัวมันหลวมครับก็เลยมีเวลา ถ่ายให้ชมกัน น็อต4ตัวมันหลวมครับหัวหลักมันนะ ของผมนี่ขาดไปแล้ว หูช้างก็ ทำให้มันใหญ่ๆหน่อยก็ดีนะครับโอ้โห เริ่มจับจุดอ่อนถูกแล้วนะรถเนี่ย <laughs> ผมเริ่มจับจุดถูกแล้ว สลักนี่แดกเป็นว่าเล่นเลยครับนี่อันนี้แปลงไปแล้วนะ ผมแปลงไปแล้ว มีอะไรอีกอะ ปั๊มก็มีรั่วๆนิดๆฮะ
กินเนี่ยเดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยว บอกโอ้โห แถบนี้ตั้งแต่ออกมาผมยังไม่เคยเปลี่ยนสักตัว มีแต่แถบนี้แหละ ผมซื้อทีนี่ไม่ได้ซื้อกันทีละถุงนะผมซื้อที 2 ถุง สลักเนี่ย รถก็ 1,700 กว่าชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปดูอาจารย์ พอดีว่าเพิ่งปั่นรอบแรกเสร็จครับคือปั่นซ้ำปั่นย้ำมานะปั่นแล้วถ่ายหมกเลย ป่าสับปะรดเช่นเคยครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยชีพนะครับ เห็นฝนตกๆอย่างนี้นี่มีงานออกกันทุกวันเลยครับเนี่ยปั่นเก็บที่หมอก่อนเลยนะเวลาฝนมันตกอย่างเงี้ยใช่ไหม บนหมอบนเขาอะไรเงี้ยมันไม่เละ ถ้าที่ในลุ่มในไร่ดอนๆอย่างงี้เก็บไว้ก่อน เห็นของอาจารย์เก่าๆอย่างงี้นะ10 ปีนี่ยังไม่เคยขาดเลยนะครับแกน PTO อ่ะบอกไว้ก่อนเลย โอ้โห โคตรอึดอะแล้วปั่นนี่ เลี่ยดินอะ เปลี่ยนใน อะไรนะฐานไม่รู้กี่ตัวแล้วฐานใบตัดหญ้า ดูเหอะ มีถอยหลังกระแทกหักไอเวลาห่างปั้นมันขึ้นง้ำอย่างเงี้ยนะแบบนี้อย่างงี้ไหมมันง้ำอย่างงี้ไอยอยมันกระแทกหักไปโอ้โหมีแค่นั้นแหละครับแล้วก็ไปต่อนั่นแหละกันที่ใช้อยู่ต่อใช้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากันไม่ หักมันหักข้างในครับไม่รู้มันไปหักยังไงหักข้างใน หักข้างในแล้วไปต่อเอามาใช้อีกเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยนะขนาดต่อนะ ให้ลงกลึงต่อให้ครับ ปั่นย้ำเห็นไหมอันนี้ก็รอบแรกครับ รอบสองปั่นมันละเอียดปุ๊บแล้วเราก็ถ่ายหมกได้เลย เรื่อยๆตรงนี้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็แพงก็ขยับขึ้นราคากัน เป็นบางพื้นที่ครับผมก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวมันจะขึ้น เดี๋ยวจะหาว่าเกินหน้าเกินตาครับ ก็เอาที่ เราอยู่ได้ชาวไร่อยู่ได้ครับ ตัดนั่นดันตอไปทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งแป๊วของเลยครับชุดนี้ไม่มีการรออะไร วิ่งถึงที่อย่างเดียวครับ เสียเวลาหน่อยแต่อะไรเลยงานรอเยอะครับโอ้โห ที่ไม่ค่อยได้ลงนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันไม่มีเวลาถ่ายจริงๆครับ เพราะว่างานมันช่วงนี้มันกำลังเยอะมันช่วงเข้าฤดูเพาะปลูกแล้ว นี่ยังไม่ได้ลากผ่าน7นะผมยังไม่ได้เข้ากระเหลี่ยงโอ้โหถ้าเข้ากระเหลี่ยงแล้วยาวเลย นี่ยังเก็บอยู่แถวตามบ้านอยู่ครับมันก็ไม่ตามบ้านครับมันไกลๆนี่แหละ รถสภาพปีครึ่งครับ เบาะวันนั้นไม้แทงพวดขึ้นมาแทงเบาะ โอ้โห อำเภอบ้านไร่ครับจังหวัดอุทัยธานี1,745 ชั่วโมงครับ หลังคาก็ ไปซะแล้วหนึ่งแถบ นี่ก็แถบสองครับ โอ้โหลุยอย่างเดียวครับ เหลือหน่อยเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วครับต้องอยู่ไกลๆหน่อยกระเด็นกระเด็น ปั่นยำนะครับละเอียดดีครับ หน่อก็ จะเน่าอยู่แล้ว ต้องอยู่ไกลๆครับ มีระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทางครับรถอาจารย์นะ หนูดันมากัด หางปั่นจะได้แหว่งไปหน่อยเลยครับ โอ้โหอยู่ใกล้ไม่ค่อยจะได้เลย ครับวางเครื่องใหม่โอ้โหเสียงท่อเร้าใจไหม เดี๋ยวพาไปชม ข้างบนไงครับ อยู่ใกล้ไม่ค่อยได้เซ็นเซอร์รอบทิศทาง ต้องอยู่ไกลๆนะครับไม่ได้เลยใกล้ๆ ละเอียดดีครับ ว่าจะขึ้นตั้งหน่อยร้อนครับโอ้โหเมื่อกี้นี้ ก็เดี๋ยวเหลือ 400-500 ก็เสร็จแล้วครับยังไงก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยชีพนะครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามลงคลิปให้รับชมกันบ่อยมากขึ้น นี่ก็น่าจะ มีเวลาเยอะนะครับเดี๋ยวจะพยายามลงให้รับชมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยชีพนะครับเจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ